สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม ผมทำคลิปวันนี้วันที่ สิบ มีนาปี หกเจ็ด อ่ะเพื่อนๆหลายคนเจอฝนบ้างไหมครับ ผมเจอเมื่อคืนครับ ก็ไม่ได้หนักหรอกครับ แต่ว่ามันก็ ทำให้ผมขับรถออกจากสวนไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าสวนผมเป็นดินเหนียวเนาะ อ่ะวันนี้ผมเลยจะมา แชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับว่า น้ำปุ๋ยที่เหลือจากการปลูกผักเนี่ย เราทำอะไรได้บ้าง อ่ะเพื่อนๆเอาไปทำอะไรบ้าง ลองคอมเมนต์มาดูหน่อยนะครับ อ่าเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆคนใดที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ ทำคลิปวันนี้ก็ ทำผักมาหลายปีแล้ว วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์หน่อยครับว่า ทำยังไงดี เอาไปทำอะไรปลูกซ้ำได้ไหมแบบไหนยังไง มาดูครับ มาดูครับ ตรงนี้ผมเก็บผักไปหมดแล้วเนาะ อ่ะเดี๋ยวดู นี่น้ำปุ๋ยเก่าที่เหลือ <laughs> เนี่ยฮะ ของผมเป็นตะกอนแน่นอนครับ เพราะว่าผมใช้น้ำธรรมชาติในการปลูกเนาะ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีเนี่ย เศษดินอยู่ จริงๆเนี่ย น้ำตัวนี้มันก็คือปุ๋ยดีๆนี่แหละ ปลูกซ้ำได้ไหม ได้ เติมน้ำเปล่าไปเลย ให้มันเต็ม แล้วก็เติมปุ๋ยในปริมาณที่เราใช้ปกตินี่แหละ เข้าไป ก็ปลูกได้ แต่ควรทำไหม ผมทำบ่อยครับ ยกเว้นหน้าฝน เพราะว่าผมจะกลัวเรื่องเชื้อรา แต่ทำหลายๆครั้งก็ไม่ดีนะครับ ผมเคยทำปลูกซ้ำเยอะสุดกี่ครั้ง หกครั้งครับ เป็นไงครับ วิธีการปลูกผมป่าเถื่อนไหม อีกอย่างหนึ่ง ปลูกซ้ำได้ไหมปลูกเออบอกไปแล้วเนาะ ทีนี้เอาไปรดผักผลไม้ได้ไหม ได้ รดไปเลย มันคือปุ๋ยนี่แหละ แล้วแต่ผมผมชอบใช้แบบนี้ฮะ ต้นพันธุ์ ผมไม่เคยละลายน้ำปุ๋ยใหม่หรอกเท่าไหร่หรอกนะครับ ส่วนใหญ่ผมใช้แบบนี้เลยเนี่ย ตักเติมเลย เพราะว่า ผมอาจจะอนุบาลต้นพันธุ์แตกต่างจากคนอื่นครับ หลายๆคนเติมปุ๋ยปริมาณที่น้อยกว่าลงไปก่อน แล้วก็ค่อยๆเติมปุ๋ยปริมาณที่มากกว่าตามไปด้วย ผมมองอย่างนี้ครับ เพราะว่าอย่างต้นพันธุ์ผมเนี่ยอย่างช่วงหน้าฝน เอ้ย หน้า หน้าร้อนเนี่ย ผมจะเพาะเนี่ยเริ่มขยับขึ้นแล้ว จากหน้าหนาวนี่ห้าวันครั้ง อันนี้เริ่มเป็นสี่วันครั้ง ถ้าเป็น หน้าร้อนกว่านี้ก็จะเป็นสามวันครั้ง เพราะว่า ผักมันเบากว่าเดิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ช่วงที่ หน้า หน้าหนาวมันทำง่ายเนาะ แต่ว่าหน้าร้อนเนี่ย ผมก็จะต้องเพาะเผื่อลูกสวนผมด้วย เพราะลูกสวนผมส่วนใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นพวกครูพวก อะไรต่างๆที่เขาไม่มีเวลาหรอก ผมก็ต้องเพาะ เผื่อเขาให้เขาปลูกให้ อย่างช่วงนี้ผมให้ดูผักผม ผมโตไม่ทัน ที่เก็บขายเนี่ยตั้งแต่ สามสิบสอง วันนะฮะเนี่ย เก็บหมดแล้ว ตัวรุ่นนั้นก็จะเป็นรุ่นหลัง รุ่นสองรุ่นที่ถัดไปเนี่ยก็คือให้ลูกสวนปลูกให้ เพราะงั้นผมก็ไม่มีผักขาย ดังนั้นต้นพันธุ์ผมต้องทำถี่มาก ทีนี้ผมก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งครับว่าน้ำปุ๋ยที่เหลือเอามาเติมต้นพันธุ์เนี่ย มันจะง่าย ง่ายกว่าเราผสมเทใหม่ เพราะว่าอัตราการใช้ผมจะเท่ากับกล่องจริงเลย เพื่อนหลายคนอาจจะเติมน้อยก่อนแล้วค่อยเติมมากอย่างที่ผมบอก ถ้าเป็นฤดูร้อน เราเติมสมมติว่าต้นพันธุ์น้อยกว่า สมมติว่าอย่างผมใช้ สี่ซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรเนาะ แต่เติมต้นพันธุ์แค่ สองซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร พอไปลงกล่องจริง เจอปุ๋ยที่แรงกว่า หรือบางทีเจอสภาพแวดล้อมที่แตกต่าง งานเข้าครับ หน้าร้อนจะต่างกว่าหน้าอื่น หน้าฝนน่ะง่าย แต่ถ้าหน้าร้อนเนี่ยปัญหาจะตามมา อย่างเช่นอยู่ๆ ผัก โคนหัก โคนมันขาด อยู่ๆกรีนโอ๊กต้นนั้นต้นนี้ตาย ตอนนี้ยังไม่เจอ เดี๋ยวเจอปัญหาผมจะทำคลิปให้ดู เพราะว่ามันยังไม่ได้ร้อนจัด ปัญหาเยอะครับ ทีนี้ก็เลยจะมาแชร์ประสบการณ์อย่างหนึ่งว่า น้ำปุ๋ยที่เหลือทำอะไรได้บ้าง ปลูกซ้ำได้ เอาไปรดผักผลไม้ได้ ได้หมดเลย แล้วเอามาใส่ต้นพันธุ์ได้ เนี่ยผมทำแบบนี้นะฮะ ง่ายๆ บางทีผมก็จะรวมกันเยอะๆเลย แล้วผมก็ไปใส่ไปใช้ไปเอาปั๊มเนี่ยดูด เพื่อไปรดพวกฝรั่ง พวกไอ้ผมจะอยู่ทางนู้น นู่นไกลๆนู่นน่ะ ด้วย เพราะผมเสียดาย มันก็คือน้ำปุ๋ยดีๆจะเททิ้งก็กระไรอยู่ ถึงผมอยู่บ้านนอกอย่างเงี้ย แล้วผมทำสวนที่ใช้น้ำธรรมชาติน้ำฟรี ไม่ต้องจ่ายน้ำเหมือนน้ำประปาที่เพื่อนๆหลายๆคนใช้อยู่ในตัวเมือง หรือแม้กระทั่งปลูกกินเองอะไรก็ตาม น้ำปุ๋ยที่เหลือ จัดการเลยนะครับ อย่าเททิ้งเปล่าเสีย เดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปจัดการแบบไหนยังไงคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันครับ เผื่อหลายๆคนที่เขายังไม่เคยใช้เขาก็อาจจะดูว่า เฮ้ยทำแบบนี้ได้นะ เป็นประโยชน์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้สวัสดีครับ